สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ บริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ยาหม่องตราถ้วยทอง
เกิดเหตุระเบิดขึ้นสองครั้งซ้อนที่จังหวัดปัตตานีเมื่อค่ำวานนี้ จุดแรกเป็นเหตุระเบิดรถยนต์ใกล้โรงแรม ซี เอส ปัตตานี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า คน ส่วนจุดที่สองเป็นการวางระเบิดแสวงเครื่องหม้อแปลงไฟฟ้าที่ถนนปากน้ำกลางเมืองปัตตานี ส่งผลให้ไฟฟ้าดับเกือบทั้งเมืองด้านนายกรัฐมนตรีเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาความรุนแรง พร้อมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งในส่วนกลางและพื้นที่ ขณะที่สามผู้ต้องสงสัยขับรถกระบะ ยิงทหารเสียชีวิตสี่ศพ ยังไม่ยอมให้ปากคำที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีพรรคเพื่อไทยยังไม่สรุปแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยตั้งคณะกรรมการศึกษาผลดีผลเสียกับพรรคร่วมรัฐบาล ควบคู่ไปกับการเปิดเวทีชี้แจงประชาชน ย้ำไม่ถอนทั้งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ และร่างพระราชบัญญัติปรองดอง ศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเผย วิกฤตเศรษฐกิจยุโรปกระทบการส่งออกไทยให้ลดลงร้อยละ สี่จุดห้า ฉุดการส่งออกทั้งปีชะลอตัวต่ำสุดในรอบสามปี
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำสำหรับเช้าวันแรกของเดือนสิงหาคมนะคะแหมเวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆค่ะวันนี้เป็นวันพุธที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็แน่นอนค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่หลายคนจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์การเมืองมีหลายคนทำนายทายทักว่าจะเกิดเหตุการณ์นู่นเหตุการณ์นี้สิงหากันยาตุลาจะเป็นช่วงที่บอกว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราต้องจับตากันเป็นพิเศษวันนี้วันเริ่มต้นจะมีการประชุมสภาสมัยวิสามัญนะคะตกลงเมื่อวานประชุมพรรคร่วมรัฐบาลกันไปแล้วมีผลออกมาอย่างไรแล้วทิศทางต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกับอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านก่อนจะมาพูดคุยกันไปชมรายงานพิเศษกันก่อนค่ะ
การเมืองในเวทีรัฐสภาที่พักไปกว่าหนึ่งเดือนจะกลับสู่ความคึกคักร้อนแรงอีกครั้งหลังเปิดการประชุมสมัยสามัญทั่วไปในวันนี้โดยมีประเด็นร้อนอย่างน้อยสามประเด็นรออยู่ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังค้างอยู่ในวาระที่สามร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติที่มีเป้าหมายจะพาประเทศไทยกลับไปสู่สภาพก่อนการรัฐประหารวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าและการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่ว่ากันว่าฝ่ายค้านล็อกเป้าไว้ที่นายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศมาเกือบครบหนึ่งปีโดยไม่บอบช้ำจากการตรวจสอบในสภา ขณะที่ฝ่ายค้านยังไม่เปิดเผยช่วงเวลาในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจการเมืองนอกสภาว่าด้วยกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีก็มาแรงไม่แพ้กันโดยคาดว่าจะมีการปรับใหญ่กันในเดือนสิงหาคมนี้แต่การปรับครม.จะมีขึ้นก่อนการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านจริงหรือหากรัฐบาลตัดสินใจเช่นนั้นจริงจะเกิดอะไรขึ้นกับนายกรัฐมนตรีที่ตกเป็นเป้าหมายหลักของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเรานั้น เหล่าบรรพบุรุษกำนันผู้ใหญ่บ้านในอดีต ได้แสดงให้เห็นถึงภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ในการเป็นที่พึ่งของประชาชน เป็นรากฐานของการปกครองส่วนท้องถิ่นมาอย่างยาวนาน โดยสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ถือกำเนิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทดลองจัดระเบียบการปกครองระดับตำบลและหมู่บ้านขึ้น ณ บ้านเกาะ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งระยะเวลาผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ยังคงความสำคัญ เป็นดั่งแกนหลักของสังคม
ผมเห็นพ่อกับแม่ลำบากมาตั้งแต่จำความได้ เมื่อก่อนขายข้าวแล้วเงินแทบไม่เหลือติดมือ แต่เมื่อรัฐบาลเข้ามาดูแล ครอบครัวเราไม่ลำบากอีกแล้ว ปัจจุบันครอบครัวผมมีความสุข เพราะนโยบายรับจำนำสินค้าเกษตรของรัฐบาล ที่ทำให้ผมมีวันนี้ และมีอนาคตที่มั่นคง ผมภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย และเป็นเกษตรกรไทย
ยกระดับคุณภาพชีวิตและร่วมคืนความสุขให้พี่น้องเกษตรกรไทย กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
อัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเรื่องราวสนุกๆสำหรับเด็กและครอบครัว
ในรายการครอบครัวข่าวเด็ก
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตีห้าสี่สิบห้าถึงตีห้าสิบทางช่องสาม
โอ้ยโอ้ย
โอ้พี่โจเป็นไรพี่เลยอะ
ก็ไปตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากมาสิ
เฮ้ยแล้วมันต้องไปตรวจอะไรตรงนั้นเหรอ
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ติดตามในรายการ Help Me Please เวลาตีห้าห้าสิบห้านะครับ โอ้ย
เอาดูรายการหนูนี่โอ้โอ้เจ็บตรงนั้นเหรอ
จี๊ดเลยจี๊ด
ช่วยคิดช่วยทำโดย องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
นายกรัฐมนตรียืนยันไม่คิดปรับครม.ก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ระบุว่าเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านที่จะยื่นซักฟอก ส่วนรัฐบาลมีหน้าที่ชี้แจงโฆษกศาลรัฐธรรมนูญเผยสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญทำหนังสือแจ้งยกเลิกคำสั่งให้รัฐสภาชะลอการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วาระสามแล้วอยู่ที่ดุลพินิจของรัฐสภาว่าจะดำเนินการลงมติหรือไม่ท้องฟ้าเหนือเมืองฟินิกซ์รัฐแอริโซนาของสหรัฐถูกปกคลุมด้วยฝุ่นจำนวนมหาศาลส่งผลกระทบต่อการสัญจรและระบบไฟฟ้าผู้เชี่ยวชาญระบุรุนแรงที่สุดนับจากปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มือปืนที่ก่อเหตุกราดยิงในโรงภาพยนตร์ที่รัฐโคโลราโดของสหรัฐถูกตั้งข้อหาในความผิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กระทงและหากศาลตัดสินว่าผิดจริงต้องรับโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตแก้วพงประยูรนักชกไทยรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมสามารถเอาชนะนักชกจากแอลจีเรียไปได้ สิบเก้าต่อสิบเอ็ด คะแนนเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายเป็นคนที่สองต่อจากฉัตรชัยบุตรดีในรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัม
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะวันนี้อาจารย์สุขุมสองท่านอยู่กับเรารองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลและรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นหน้าแก้วยังบอก ต่อยดีมากเลยนะคะต่อยฉลาดฉลาด
ขอให้ได้อย่างนี้ทุกครั้งที่
อืม
เนาะจะได้
ขึ้นชก ครับ
ถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบช่วงชกนะฮะแต่ว่าประสบการณ์ผมทำจริง
เงินอัดฉีดเพียบ ใช่ใช่เรื่องกีฬาอย่างว่าเนี่ยนอกเหนือจากหลายๆคนเขามักสมัยก่อนนะอย่างว่าหลายๆคนมักจะมองว่าคนเล่นนักกีฬาไม่ฉลาด
ๆอืม
จะบอกว่ามีแต่พลังมีแต่กำลัง
อ๋อไม่ อ่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้
ซึ่งจริงไม่ใช่เลยอย่างว่า
อ่าเดี๋ยวนี้ต้องฉลาด
ต้องฉลาดถึงจะเล่นกีฬาแล้วชนะ
อ่า ครับ
แล้วเขาบอกว่าแก้วที่ชนะเนี่ยไม่ได้ใช้หมัดต่อยนะใช้สมองต่อย
ถึงจะแบบได้ ใช้สมองต่อยแล้วเราก็มีนักกีฬาหลายคนที่ผ่านมา
อ่า
ใช่
หลายๆคนนี่ใช้สมองในการต่อยเพราะเราจะอยู่ได้นานแล้วก็เป็นตำนานนะคุณสามารถนี่ก็
ครับ อ่า อ่าใช่
ครับ
ขึ้นชื่อนะคะแบบว่าอืมเป็นคนว่องไวใช้สมองสมรัก
ใช่ อืม สมรักใช่ไหม
ใช่
คำสิงอย่างเงี้ย
โม
หรืออย่างกรณียกน้ำหนักเนี่ยนะมันอ่านเกมมาน่าดูนะว่าจะเรียกน้ำหนักเท่าไรอะไรต่างๆเท่าไรแต่คนที่บางคนนี่เรียกสูงนี่แปลก
ค่ะ อ้าวการเรียกน้ำหนักเท่าไหร่ใช่
ไปเลย
เลย
ไม่ได้เลยเสียโอกาสไปเลยเพราะ
อ่า
ครับ
มันมีหลายท่าที่ต้องรวมคะแนนกันด้วยเหมือนกันแต่จริงๆเนี่ยดูการแข่งขันกีฬาเนี่ย ย้อนย้อนดูตัวเราดูสถานการณ์บ้านเมืองของเราได้
อ่า
แต่ผมอยากจะฝากช่องสามนิดนึงนะฮะ
เหมือนกันนะอาจารย์ ค่ะ
ว่าเวลามวยอะไรต่างๆเนี่ยต้องนี่ตัวจริงเสียงจริง
ให้เอามาพากเลย
ใช่สภาพเราโห เมื่อกี้คุยกัน
ค่ะ
เบื้องหลังก่อนจะขึ้นนะโอ้โห
ค่ะ อันนี้นักมวยเก่า
มีเทคนิคเยอะใช่
ไม่ใช่นักมวยเก่าผู้สื่อข่าวมวยเก่า
นักมวยเก่า อ๋อ
นี่
ผู้สื่อข่าวมวยเก่า
อ่านักเขียนสารคดีเก่า
นี่แต่โหจะอีกจ็อบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
นี่
แต่มันเก่าคำว่าเก่านี่มันมาติดมานะ คือว่าออกมาปั๊บมันจะย้อนยุคไง
จะไม่ทันสมัยไม่หรอกหญิงว่ากีฬา
อ่า อ่า ไม่ไม่แต่แปลกไหม
ยังไงก็ค่ะ
กีฬานี่พัฒนาตลอดนะ
ค่ะ
อืม
แต่การเมืองไม่ค่อยอ่ะ
อ่า
ใช่ จริงๆแล้วเห็นนักกีฬาหลายประเทศนี้
หยุดอยู่กับที่
ใช่
โอ้โห
อืม
พัฒนาเร็วมากแต่ว่าการเมืองไม่พัฒนา
อย่างเมื่อวานนี้นะเมื่อวานที่มีประชุมเราก็กะ
ประชุมพรรคร่วมเหรอคะ
กะถูกแล้วว่า
ต้องผลออกมาเป็นแบบนี้
ระดับเป็นยังไงไม่ใช่ฮะลำดับจะต้องเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรพลิกแปลงนะกลางคืนร้องเพลงมีความสุขกันใช่ไหม
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะมีโช
เพราะอะไรอ่ะ
มีโชว์หลุดๆออกมา
ว์อะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่คือสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ย มันมีความสุข
อ๋อ
เออเวลาประชุม ข่าวพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ค่อยมีสังเกตไหม
<laughs> ค่ะ
ไม่
ใช่ไหมหรือประชุมเนี่ยผมว่าบางที
ถูก
เราไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงหรืออะไรเงี้ยเหมือนอย่างเนี้ยมันคึกคักนะเออคนเข้าร่วมแหมอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อ่า เป็นครอบครัวกันเป็น
ใช่
เออ
ญาติกันอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวเดียวกัน แล้วก็แหมอาจารย์พูดเหมือนกับทางพรรคประชาธิปัตย์เลย
อ่ะทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าที่รัฐบาลทำต่างๆเหล่านี้พรรคร่วมทำเนี้ยเป็นการยื้อเวลา
ซื้อเวลาไปเอา
อืม
ทำไม ก็ก็เวลามันไม่ต้องยื้อมันไปก็มันเรื่อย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 
ไปเรื่อยใช่ไหม
อันนี้ต้องสรุปก่อนว่าสรุปแล้วเมื่อคืนนี้
อ่า เมื่อคืนนี้
มีมติมีแถลงการออกมาจากพรรคร่วม
สามข้อ
อืมแต่
รัฐบาลนะคะคุณ
ครับ
ว่าสามข้อที่ว่าเนี่ยนะ
โภคินเป็นคนแถลง
ครับข้อแรกก็คือให้ตั้งกรรมการพรรคร่วม
อ่าไหนอ่า
ค่ะ
อืม
สิบเอ็ดคนเพื่อศึกษาเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ รัฐธรรมนูญ
นะครับ
ตามร่างที่เสนอเข้าไปในสภาที่ผ่านสองวาระไปแล้วถูกไหมคะอ่าฮะ
ใช่ ครับ และประเด็นที่สองก็คือว่าเรื่องของวาระสามที่ค้างอยู่ในสภาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ถอนออกนะ
อืม
ค่ะ
แต่ให้ชะลอไปก่อนรอผลจากการศึกษา
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
นะครับของกรรมการสิบเอ็ดคน
อ่า
อืม
นะครับ
ฮะ
และประเด็นที่สามก็คือว่าระหว่างที่ศึกษาเนี่ย
ค่ะ
นะครับให้พรรคร่วมนะ
ค่ะ
คือทุกพรรค
ค่ะ
ออกเดินสายพบประชาชนสร้างความเข้าใจ
ให้ความรู้อ่าค่ะ
นะครับในเรื่องนี้
ว่าทำไมถึงจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะจริงๆแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดเลยเพราะว่าอยู่ๆเข้ามาจะมาแก้แล้วชาวบ้านชาวบ้านซึ่งเรามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ อืม
แล้วก็คือถ้าจะรู้เฉพาะฐานเสียงของพรรคในการหาเสียงมันก็ไม่ใช่เ
ไม่
ครับ
พราะตอนนี้เป็นรัฐบาลแล้ว
คือผมว่าคนอื่นก็รู้อ่ะนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าประเด็นมันไม่
ไม่ชัด
ประเด็นไม่ตรงกันว่าจะแก้
จะแก้เรื่อง
แก้
อะไร
อะไร
ตรงไหน
อ่า
อ่า
อย่างไร
อย่าง
ค่ะ
นะครับ
ผมนี่ ถามว่าอยากอยากให้แก้ไหมอยากอยากให้แก้เรื่องอะไรเรื่องเออนิดก็ยุบพรรค
ค่ะ อ๋อ
เป็นต้นอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
หรืออย่างเช่นเรื่องของทำสัญญากับต่างประเทศ
แต่ว่า
อ่าค่ะ
อ่าแ
นะ
ค่ะ
ต่ว่าถ้าไปไปแก้แบบว่าให้ยกเลิกไปเลยเรื่ององค์กรอิสระเนี่ย
บางทีมันก็ยังไม่ชัด
ผมว่าอันนี้ผมไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะ
อืม
ค่ะค่ะ
เพราะยังไงก็ควรจะมีองค์กรอิสระซึ่งซึ่งอาจจะมีที่มาให้มันรัดกุมกว่านี้อะไรเงี้ย
ไม่แต่ อ่าให้ค่ะค่ะใช่
คอยตรวจสอบถ่วงดุลอะไรเงี้ยนะ
ใช่ เพราะว่ากว่าจะได้องค์กรอิสระมาจำได้ไหมคะตอนปีสี่
อืม
ครับ
สิบนะก็เหนื่อยหอบแฮกกันกว่าจะได้เพราะเราต้องการให้มันมีระบบคานอำนาจ
อืม ก็เนี่ย ใช่
ใช่
ก็ผมผมถึง
ไม่มีนักการเมืองมาครอบงำ
ผมถึงพยายามพยายามที่จะพูดตลอดเวลาว่า จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าจะแก้วิธีใดนะฮะไอการแก้วิธีใดเนี่ยมันส่งจากที่มาด้วยตัวอย่างอย่างเช่นถ้าแก้ด้วยสสรเนี่ยหมายความว่าเราอยากให้คนที่ไม่ใช่นักการเมืองเป็นคน
มาแก้
เข้ามา
แก้
อ่าใช่
แก้
แต่ถ้าเผื่อว่าให้แก้เป็นรายมาตราเนี่ยนะอันนี้เราให้นักการเมือง
ไม่มีส่วนได้เสีย อ่าฮะก็นักการเมือง
นักการเมืองแก้
แก้
ซึ่งเขามีส่วนได้เสีย
มัน ถูกต้องไง
แล้วมันก็ต้องแก้เพื่อเขาถูกไหมคะ
เพราะนั้นมันมันมันไม่ใช่ว่า นี่อย่าแก้แบบนั้นนะเอาให้แก้เป็นรายมาตราดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งมันคนละแนวกันเลยนะครับ
คือมันอยู่ที่แนวคิด
อืม
แนวคิดต่างหาก
แนวคิดอยากให้คนที่ไม่มีส่วนได้เสียมาช่วยกันแก้
ครับแต่ยังไงก็ตามรู้ว่าการที่จะแก้ให้สำเร็จเนี่ย
หรือ
ค่ะ
การมีส่วนร่วมของประชาชนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนี่มันสำคัญอยู่แล้วเป็นหลักการ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่มันไม่สำเร็จอยู่ปัจจุบันเนี้ย มันไปตั้งธงกันไงว่าถ้าทำอย่างนี้ข้าจะชนะข้าจะแพ้
อืม
นะครับเพราะถ้าไม่คิดว่า
อืม
ถ้าแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้โอ้โหฝ่ายพรรครัฐบาลเนี่ยได้เต็มเต็มไม่เสียหน้า
ไม่
ค่ะ
เออ
แต่ถ้าขัดขวางไม่ให้แก้สำเร็จ เป็นการชัยชนะของพรรคฝ่ายค้านหรือโดยประชาธิปัตย์กลัวจะคิดกันอย่างนั้นตลอดใช่ไหมครับมันก็ยื้อกันตลอด
แน่ใจเหรอ ไม่เขาคิดอย่างนั้นน่ะ เขาคิดอย่างนั้นน่ะแต่แน่ใจเหรือว่าเขาคิดถูก
ก็ไม่ถูกไง
อ่าเขาน่าจะ
<laughs>
คือแต่เขาคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์
อ่า
ครับ
มาเนี่ย
ค่ะเป็นแพ้ชนะ
แต่เนี่ยอ่าเป็นเหมือนเรื่องแพ้ชนะซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ
อืม ค่ะ
มันน่าจะเป็นเรื่องเหตุผลกันมากกว่าตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะรัฐธรรมนูญนี่ของปวงชนชาวไทยนี่ไม่ใช่ของพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่ง
นะอ่า อ่า เนี่ย นี่เหมือนอย่างผมไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะยุบยุบพรรคไทยรักไทยไม่ว่าจะยุบพรรคพลังประชาชนหรือไม่ว่าเขาจะยุบพรรคประชาธิปัตย์ผมก็ไม่เห็นด้วยหมด
ไม่เห็นด้วยอ่า
ใช่
แต่บางคนบอกถ้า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 เผื่อว่ายุบประชาธิปัตย์ต้นยุบพลังประชาชนก็ต้องยุบประชาธิปัตย์ซึ่ง
อ่า
อ่า
อืม
ผมว่าไอ้อย่างนี้มันคิดแบบอะไรฮะ
เหมาเหมาเก่ง
แบบเหมา เหมาเก่งซึ่งมันไม่ใช่ครับ
ซึ่งไม่ใช่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูในรายละเอียดวันนี้เปิดประชุมสภา
ครับ
แต่วันวันพรุ่งนี้จะหยุดใช่ไหมคะวันหยุดราชการวันวันหยุดราชการก็แต่ดูว่าทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไร
ครับ พรุ่งนี้วันหยุดราชการ จะร้อนหรือไม่ร้อน
ก็ผม
อ่ะร้อนไม่ร้อนอ่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ใช่ไหม
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ผมเดินทางมาแล้วทั่วประเทศ เห็นวัฒนธรรมหลากหลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจ ผมไม่รู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงริเริ่ม เราจะมีของดีๆเก็บไว้ไหม พระองค์ทรงทำให้ผ้าไทยไม่สูญหาย ทำให้ชาวบ้านมีงานทำ มีรายได้ที่เพียงพอ ผมว่าประเทศของเราโชคดีนะ ที่มีพระราชินีที่ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ และเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพระสกนิกรชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารออมสิน
เชื่อเถอะค่ะว่าผู้หญิงไทยเก่ง
เชื่อเถอะผู้หญิงไทยแกร่ง
และเชื่อเถอะค่ะว่าผู้หญิงไทยมั่นใจในตัวเอง
ร่วมฉลองวันสตรีไทยวันของผู้หญิงไทย
ติดตามวันพุธนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะแจ๋วจะพาคุณผู้ชมไปทานเค้กเค้กเมืองตรังเทศกาลงานนี้เค้กล้วนๆอร่อยจริงๆติดตามให้ได้ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีกับแจ๋วค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำมีคนโทรศัพท์มาแซวบอกว่าดิฉันบอกพศผิดตอนเปิดรายการ
ทำไม
ปีห้าสี่เอ๊ะพูดไป
เหรอ
ย้อนย้อนยุค
อะไรไปเนี่ย
นี่
ย้อนยุค
รู้สึก
ปีห้าห้า
เอออันนี้ไม่ใช่รายการเทปนะคะ <laughs> ย้อนไปหนึ่งปีนี่ปีห้าห้าค่ะขออภัยแล้วพูดผิดไปรู้สึกสติไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวเท่าไหร่เออ
แต่วิตกกังวลอะไรอ่ะ
เรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องไปปลูกป่านะคะอันนี้เด็กๆที่เขียนเรียงความมาสมัครไปปลูกป่ากับพวกเราช่วงวันแม่อาทิตย์หน้านะคะวันเสาร์อาทิตย์จันทร์
อ๋ออ่าไหน อ่าครับ
พี่ๆก็เตรียมตัวประกาศรายชื่อน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรา แปดสิบ ท่านที่จะไปที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะกฟผ.เขาสนับสนุนการเดินทางทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะน้องๆเข้าไปตรวจสอบรายชื่อได้ที่แฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เด็กคิดสามนะคะเด็ก ดี อี เค เค ไอ ดี สาม นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆก็จะโทรศัพท์ไปแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเตรียมตัวจะเดินทางแล้วก็ต้องมาคุยกันก่อนมาประชุมกันก่อนที่กฟผ.ก่อนจะเดินทางด้วยนะคะก็งานนี้พี่หญิงไปสอนนะคะสอนเรื่องของการเขียนข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวพี่จุ๋มปอยเด้งไปแน่นอนฮามากคราวที่แล้วนะคะนพขวัญนะคะรวมถึงเอ่อเราจะสอนผลิตสกู๊ปข่าวกันด้วยแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวกันด้วยใครอยากจะร่วมจิตกิจกรรมอาสาสื่ออื่นๆนะคะวันเสาร์อ๋อของของช่องสามก็มีของเอ่อกิจกรรมปลูกป่าต้นน้ำเขื่อนสิริกิติ์กับสื่ออื่นของกฟผ.ก็มีวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะก็ไปร่วมสนุกกันได้ที่หน้าเมเจอร์สยามพารากอนเกิดใครไม่ได้ไปปลูกป่ากับเราก็มาที่กรุงเทพสยามพารากอนเตรียมไปสนุกสนานกันได้เอากลับมาคุยเรื่องการเมืองกันต่อ
เปิดสภาวันนี้
ครับ
เปิดสภาวันนี้ตอนตอนบ่าย
ครับ
ตอนบ่ายแล้วก็เอ๊ะอันนี้ถือว่าเป็นการประชุมรัฐสภาสมัยสามัญ
ครับ
ถูกไหมคะทั่วไปอ่ะต้องทั่วไปต้องพูดให้ครบด้วยรัฐสภาแปลว่าประชุมทั้งสองสภา
ทั่วไป ครับ
ไม่ใช่ฮะหมายความว่าก็เป็นสมัยประชุมที่ทั้งสองประชาสามารถประชุมได้
ปกติ ประชุมกันได้ประชุม
ประชุมได้
อ่าส่วนจะประชุมรัฐสภาหรือเปล่านั้นขึ้นอยู่กับมีวาระหรือเปล่า
ได้ อ๋อ
อ่า
ขึ้นอยู่กับมีวาระหรือเปล่า
อ่าอ่าอย่างเช่นถ้าถ้าถ้าจะเอาวาระแก้รัฐธรรมนูญเข้าเนี่ย
ก็ต้องประชุมสองสภา
ต้องประชุมสองสภา
ว่า
อืมอืม
ตรงนี้นะฮะ
แล้ววันนี้ที่มันสำคัญก็คือว่าการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสมัยนิติบัญญัติ
ค่ะเรื่องกฎหมายใช่
นะว่าในเรื่องของกฎหมาย
อ่า
จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้
ไม่ได้อ่ะค่ะ
ครั้งนี้ได้แล้ว
ครับ
อ่านี่ทั่วไปเพราะฉะนั้นจะอภิปรายไม่ไว้วางใจจะยื่นอะไรก็ยื่นยื่นไปได้ตาม
นะครับ ใช่
แล้วก็ยื่นแน่ๆด้วย
ปกติ
แน่ๆ
เพราะรู้สึกว่าจะเป็นประเพณี
อ๋อก็ต้องขอตรวจสอบ
อ่าประเพณี อ่าต้องขอ
ใช่
ต้องขอตรวจสอบ
ตรวจสอบ
แต่ว่าการตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยผมว่าเกมการเมืองมันก็ชิงไหวชิงพริบกันนะทุกครั้งเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยมักจะบอกเลยว่าจะอภิปรายคนโน้นคนนี้คนนี้
ค่ะ
พอรู้ท่าทีรัฐบาลก็ปรับ
เปลี่ยนและครม.
คณะมนตรีก่อนใช่ไหมไอ้คนที่โดนเนี่ยไม่ครั้งนี้อุบไตไปเลยบอกจะพุ่งเป้าไปที่นายกนะก็คืออยากให้ปรับนายกว่าอยากให้นายกลาออกเปล่านะครับแต่
อ่าใช่ใช่ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ไม่อยากให้นายกไม่อยากอะไรก็รอคืออยากให้นายกพ้นตำแหน่ง
พอ ใช่
อ๋อ
ไม่ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกก็
อืม
ขอให้พ้นตำแหน่งเถอะ
ค่ะ
นะ
คือพอเราจะมาพูดถึงเรื่องของการปรับครม.เนี่ย จะเห็นได้ว่านักวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้
ค่ะ
อาจจะบอกว่าถึงทางตันหรือว่าบอดเหมือนกันเพราะเหตุที่ว่ากระแสตรงนี้ค่อนข้างเงียบนะครับทางเพื่อไทย
อืม ค่ะ หรือจะโอลิมปิกก็เปล่าคะ จะโอลิมปิกเลยเงียบไหมเกี่ยวไหม
<laughs> อาจจะส่วนหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่คือมันมีบางอย่างคือคนเขาคิดว่าปรับก็เท่านั้นไม่ปรับก็
อาจารย์
อ่า
เท่านั้นนะผมลองลองทำสำรวจรายการทางวิทยุนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันสี่สิบแปดกับห้าสิบสองอ่ะ
ปรับก็ไม่ปรับ
พอๆกัน
อ่าปรับไม่ปรับพอกันอ่ะ
พอกัน อืม
อื
คือคือปรับเขาเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ปรับเพื่อ
ม มันไม่ได้ดีอะไรขึ้นมากว่า
อ่า
เออ
เดิม <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ
เออหรือไม่ปรับก็ไม่ทำให้บ้านเมืองเสียหายหรืออะไรเงี้ย
คือ อันนี้คือมองในแง่ประชาชน
มากกว่านี้เออ
อ่าแต่ถ้า
นะแต่ในแง่นักการเมืองเขาอยากปรับ
แง่การเมืองเนี่ยเราเห็นว่าในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
โอ้
อืม
เขาก็มีความคิดว่า ไม่อยากปรับนะ
อืม
ถ้าปรับเนี่ยจริงๆแล้วก็ไปฮ่องกงไปอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกว่าโผล่มาแล้วว่าใคร
อ่า
ค่ะ
เป็นใครแต่เขาบอกถ้าปรับอย่างนั้นเนี่ยมันก็เสียน้ำใจกันพอสมควรเพราะฉะนั้นก็รอให้มีการอภิปรายก่อนใครตอบได้ไม่ได้
อืม ปรับอย่างนั้นเสียน้ำใจแปลว่าแปลว่ารู้แล้วสิคะเนี่ยใคร
เอาไม่อ่าไม่ใช่
อ่า
เป็นใครบ้างเนี่ย
ใคร
เออ
ใครรู้ว่าใครตอบได้ไม่ได้อะไรต่างๆมันโดนโจมตีมากเนี่ย
แต่ว่า
<laughs> ก็ค่อยปรับ
ก็ค่อยปรับนั่นหนึ่งละและอีกอันหนึ่งก็คือว่า
แต่แต่ผมอ่า
ถ้าสมมติว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ย นะครับปรับตรงนี้ออกไปซะก่อนเนี่ยนายกยิ่งลักษณ์ก็รับเต็มๆเวลาเข้าอภิปรายเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครทำอะไรไว้อย่างไงอย่างเช่นจำนำข้าวเนี่ย
อ๋อ
คุณบุญทรงทำไว้ใช่ไหม
อืม
รับไปก่อนตอนนี้
นี่ก็เท่ากับว่าอาจจะยืมมือฝ่ายค้าน
ไม่รู้สิ
จัดการนะเออเป็นไปได้ไหมอาจารย์
เป็นไปแล้ว นะฮะคือคนก็คาดว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> เป็นไปแล้ว ยืมมืออ่าอยากจะเอาใครออกก็เดี๋ยวฝ่ายค้าน
อ่า ก็ก็เออ ก็ดูตรงนี้ฮะไม่คือไม่ต้องส่งอ่ะฝ่ายค้านเขาเตรียมอยู่แล้วตรงนี้
เล่นงาน
ว่า
ค่ะ
แต่ว่าอันหนึ่งที่ชัดที่ชัดเจนที่อาจารย์พูดก็คือว่า
จะใครอืม
นายกไม่ต้องขึ้นยืนทุกเรื่องไง
อ๋
อืม
ถ้าเผื่อว่ามันมีเรื่องนี้มันเกี่ยวกับใครคนนั้นก็ต้องลุกขึ้นยืนคนนั้นก็ต้องลุกขึ้นยืนแม้กระทั่งเป็นการอภิปรายนายกคนเดียวนะ
อ คนนั้นก็ยืนรับอ่า ค่ะก็รองนายกพูด
ก็
อืม
ได้อย่างนั้นนะคะ
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนี่พูดได้
ก็ยืนพูดอ่า
ไม่จำเป็นตรงนี้เพราะผมว่า
อืม
จุดหมายที่ยังไม่ปรับเนี่ยน่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้มากกว่าแต่ปัญหาก็คือ
อืม
ฝ่ายค้านเนี่ยจะดึงเรื่องอภิปรายเนี่ยไปจนถึงปลายประชุมสมัยประชุมสภา
อืม
ถึงเมื่อไหร่สิ้นสุดประมาณสี่เดือน
ประมาณตุลาอืม
สามสี่เดือนประมาณตุลา
อืมอ่าก็จะไปปลายปลายตุลาขึ้นพฤศจิกา
มีงบประมาณ
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ทำให้รัฐบาลนี่อึดอัดหรือคนที่อยากเป็น
อยากเป็นอึดอัด
อึดอัดนะเพราะ
อยาก
ไม่
ตอนนี้
จะแย่อยู่แล้วอะไร
ไม่ไม่ทราบนะผมมีความรู้สึก
ค่ะ
เห็นหน้าบางคนเพิ่มมากขึ้น
อ่าใช่ใช่ใช่
เหมือนกับว่า มาแล้ว
กระตือรือร้น
จะมาละจะทำละอะไรเงี้ย
coming back coming soon
ไม่แต่อย่าอย่าไปสรุปง่ายๆว่าการที่จะปรับไปจนถึงตุลาก็เพื่อรอให้คนหนึ่งเกษียณก่อนเกษียณกันยา
แต่ว่าโอกาสจะไม่ได้สักที
อืม
จะได้มาเข้าครม.
อ๋อ
หนึ่งตุลาทันทีคงไม่ใช่นะ
ผม ผมว่าคงไม่ใช่เหตุนั้นเหตุที่อาจารย์วิเคราะห์สองข้อข้างหน้ามากกว่าตรงนั้นอ่า
แต่ แต่ยังไงไงก็ ท่านผบตรที่จะเป็นอดีตผบตรเนี่ยไงไงปรับตอนไหนก็ได้อยู่แล้วดู
ก็
ไม่ก็ก็ก็
นามสกุลก็โอเค
ก็วางว่าเลยจะเป็นรองนายกแทนคุณเฉลิมใช่ไหมคะ
คือ ไม่ใช่แทนคุณเฉลิมคู่กับคุณเฉลิมอ่า
อ๋อกะวางคู่กัน
อ่าเป็นไปได้แต่ว่ามันอาจจะมีบางคนซึ่ง
อืม
เคยรับผิดชอบ
วางคู่กันก็ต้องมีคนออกสิคะ
ไม่ครับปกติวันนี้ใคร ดูแลความมั่นคง
อ่า
ยุทธศักดิ์นะครับ
อ่าค่ะ
เอ้าสะดุ้งเลยคุณยุทธศักดิ์ผมพูดถึงเนี่ย
<laughs> คุณยุทธศักดิ์กำลังทำงานสำคัญอยู่
ครับก็ป่านนี้ไม่ได้เหรียญทองเลยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เรื่องคุณอภิสิทธิ์
เออ
อะไรนะฮะ
พอมาแถลงไง
เรื่องคุณ
หนี
นั่น
อภิสิทธิ์
ทหารใช่ไหม
คุณสุกำพล
อืม
อ๋ออ้าวก็จะต้องรับผิดชอบ
นั่นคุณสุกำพล
ดูแลด้วยเหมือนกัน
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณยุทธศักดิ์ต้องได้เหรียญทองนะ
อืม
เอาที่ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ
จริงเหรอคะ
เอ้าไม่ได้เหรียญทองเดือดร้อนนะคอยดูสิ
โอ้โหแล้วท่านจะทำยังไงล่ะตอนนี้จะ
ไม่
อ่า
ถ้า
ไปเร่งยังไงอะ
คนที่ถ้าไม่ได้เหรียญทองนะ
คนจะพูดเลย
คุณจุมพลศรีปาชาก็
อืม
ระวัง
อ๋อใช่ใช่ดูแล
เพราะอะไรฮะ มีรัฐมนตรีเก่าที่เขา เคยทำให้ได้เหรียญทองเนี่ย
อ่ามาก่อน
อ่า ไม่
เขาอยากจะกลับมา
ใช่
โอ้
อยู่
แล้ว
โหเอาอย่างนั้นเลย
แล้วมันสำคัญที่สุดก็คือคือจะบอกว่าถ้าไม่ได้เหรียญทองนะเขาจะจำไปเลยนะ สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย
อ่า อ่า
ไปโอลิมปิกไม่ได้เหรียญทองเลย
อ๋อไม่ได้
อืม
โอ้โหกดดันน่าดูเลยเนี่ยกดดันนักกีฬา
โดนลำบาก แต่
แต่ตอนนี้ตอนนี้ของเรามีมีเหรียญทองหัวเซ็งหงใช่ไหม
อัดฉีด
ของช่องสาม
เอาอัดฉีดอัดฉีดอยู่นะคะโอ้ยแต่
อืม
เหรอ
ได้มาก็รวยเลยนะส่งกำลังใจให้
อ่า
ฮะ
นักกีฬาทุกคนเชียร์แบดมินตันมากเลยอ่ะ
อาทิตย์หน้านี่ขอให้ได้เหรียญทองนะ
นะนะนะอยากให้ได้
อาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนี่ขอให้
ได้เหรียญทองแล
ได้เหรียญทอง้
ได้เหรียญทอง
ว
ได้
เหมือนกัน
อ่าอ่า
เรียกว่ามา
ครับ
ติดตาม
ฉลองเหรียญทอง
ครับอ่า
ได้ได้
แต่ตอนนี้ถ้าดูนะสถานการณ์การเมืองเนี่ย
ค่ะ เขาบอกหมดเวลาแล้ว
ผมว่ามีอันหนึ่งก็คือประชาธิปัตย์เนี่ย
ค่ะ
เดินหน้าไม่ได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนีทหารเรื่องของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อ๋อแน่นอน ก็เจอหลายเรื่องอ่าใช่เรื่องที่ดินอะไรต่างๆอ่ะมาติดตามอาทิตย์หน้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันต่อการเมืองบ้านเรานะคะเดือนนี้บอกแล้วจริงๆว่าทุกคนจับตาเป็นพิเศษทีเดียวเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้วันนี้อาจารย์สุขุมทั้งสองท่านที่ฉันสิริบุญลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะเจอหลายเรื่องก็ภาวะผวังพอสมควร
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีค่ะ รู้จักแว้งไหมคะ ถ้ารู้จักบ้างหรือไม่รู้จักเลย วันนี้น้องซี่ขออาสาพาเพื่อนๆ ไปรู้จักแว้งผ่านวรรณกรรมเยาวชน แว้งที่รักเล่มนี้กันค่ะ แว้งที่รักเป็นงานเขียนจากชีวิตจริงของชบาบาน หรือดรขวัญดี อัตวาวุฒิชัย ที่ได้เล่าเรื่องราววันๆของเด็กไทยพุทธท่ามกลางผองเพื่อนมุสลิม ในอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่เรียบง่าย หลายคนที่ปรากฏชื่อในหนังสือยังมีชีวิตอยู่จริง และพร้อมจะยืนยันว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปี แว้งก็ยังคงเป็นดินแดนที่อบอวลด้วยความรักและความเอื้ออาทรของคนต่างศาสนาค่ะ
ก่อนนู้นไทยพุทธกับมุสลิมนี่เป็นเพื่อนสนิทกัน อืมคือว่ามันไม่ค่อยมีคนไทยคนอิสลามก็ไม่มาก คนไทยก็มีเป็นเพื่อนกับคนไทย <laughs> สนิทมากกินข้าวบ้านเขา
พี่น้องไทยพุทธมุสลิมที่ปฏิบัติงานร่วมกัน หรือชาวบ้านไทยพุทธกับมุสลิมก็ทำงานร่วมกันและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขครับ
นี่คือมะมุดผลไม้ป่าของคนแว้งค่ะ และนี่ก็คือขนมครกราดกะทิ ขนมหวานที่หากินได้ที่แว้งค่ะ แต่ถ้ามีคนถามว่าแว้งอยู่ที่ไหนอยู่ไกลไหม อย่าลืมยื่นหนังสือเล่มนี้ให้นะคะ เพราะว่าแว้งวันวานกับวันนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ เด็กหญิงปัทมาเลาะนะ ผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิด เด็กทำ รายงานค่ะ
วันนี้ต้องติดตามการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญทั่วไปวันแรก ฝ่ายค้านเตรียมเสนอยติเปิดอภิปรายเรื่องสถานการณ์รุนแรงในภาคใต้ กระทรวงพาณิชย์จะแถลงตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคม ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งนัดฟังคำสั่งคดีที่กกต.มีมติเพิกถอนนายศักดิ์ กอแสงเรืองพ้นจากตำแหน่งสวสรรหาเนื่องจากพ้นจากตำแหน่งมาได้ไม่ถึงห้าปี